สวัสดีค่ะ วันนี้จะปลูกต้นไม้กันยามค่ำนะคะ ปลูกต้นไม้ยามค่ำกัน ทำงานทั้งวันอยู่วันนี้ก็ ติดบัวติดอะไร แก้ ปรับปรุงแก้ไขในจุดที่บกพร่องค่ะอ้าวมุ้งลวดเอาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ งานดีดี <laughs> งานดีค่ะงานดีมากดึงเมื่อไหร่หลุดเมื่อนั้น อะ ของแพงค่ะของแพง ของแพง งานไม่ค่อยโอเค <laughs> นี่ค่ะวันนี้ก็ติดบัวติดอะไรทางลงบันไดแล้วก็ต้องมีไอ้นี่นะคะ ให้เตือนว่าตรงนี้มันมีขั้นบันได เป็นทางม้าลาย <laughs> กันค่ะกันเดินมาปุ๊บกันตกเนาะมันมี2 step มันมี1ขั้น ก็กันลื่นด้วยนะคะอันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆที่เขาเอาไปกันคนลื่นนะคะ ค่ะ เป็นก็ระมัดระวังนะคะจัดการทุกอย่างเราไม่รู้หรอกวันข้างหน้าเนาะเราแก่ตัวไปหรืออะไรคนอื่นมาเนี่ยจะมาเดินไม่รู้เรื่องแล้วตกอีกค่ะ เรียบร้อยวันนี้ติดบัวเองด้วยค่ะติดบัวเองข้างบนด้วยค่ะดูเรียบร้อยขึ้นเยอะแล้วนะคะ เนี่ยก็ติดบัวติดอะไรละ เหลือดูดฝุ่นตรงพรมค่ะ เล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะ ก็อยากจะไลฟ์สดอยู่แหละ มืดไปนิดนึง มืดนิดนึงค่ะแต่ก็ ใจไม่มืดนะคะใจสว่าง <laughs> ผลหมากรากไม้เพียบบำรุงนิดนึงเหนื่อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปลูกต้นไม้ข้างนอกนะคะปลูกต้นไม้ข้างนอกกัน ค่ะ นิดนึงนิดนึงให้มันมีสีสันสดชื่นจะได้ไม่เป็นทุ่งกุลาร้องไห้เนาะไม่โล้นมากนะมีไม้มงคลด้วย <sighs> สุดยอดค่ะความสุขเล็กๆของคนรักบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็รั้วเกือบเสร็จแล้วนะคะ รอแต่ประตูค่ะประตูบานใหญ่กับประตูเล็ก เพื่อนเอาเหล็กไปตัดอยู่ เร่งเร่งเร่ง ช่างขึ้นมาส่งคนผัวเมียเองค่ะ ขยะนี่ก็ยังไม่มีใครเก็บให้เลย จ้างเงินเขาก็ไม่ไปไม่เอาให้ นี่ ไม่สบายยังออกมาแล้วเนี่ย ฝนทำท่าจะตกค่ะ อันนี้ด้านข้างเนาะ ด้านข้างอู้ช่างทาสีคนเก่ง ยังไงรั้ว <laughs> รั้วก็มีสีสันนะคะ ซื้อต้นไม้มาปลูกบ้างแล้วนะคะ พอให้มันมีชีวิตชีวาหน่อยนึงเนาะ ต้นไม้เดี๋ยวนี้ก็แพงมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แพงมากๆ ไม้มงคลประดับ พอประมาณนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ เดี๋ยวซื้อมาไว้เยอะๆ เดี๋ยวก็จะตายหมดอีก เราก็ต้องเอาประมาณนี้เงินไหลมาเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็กระถางก็ต้องทาสี ทาสีให้เรียบร้อยให้สวยงามทุกอัน สายไฟนี่ก็เดี๋ยว หาช่างไฟมาจัดการทำให้มันสวยๆทุกจุดทุกมุม อันไหนไม่ได้ใช้ก็ดึงออกเนาะ เหนื่อยนะคะช่วงนี้นี่ทานยาแก้แพ้อยู่นะคะ เหนื่อยมากเลย มีอะไรต้องทำอีกเยอะมาก สู้ๆต่อไปโชคดีมีความสุขนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ฝนตกแล้ว งานก็ยิ่งช้าฝนก็ยิ่งตกอีก